สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่วงของวิธีการแก้ปัญหาเบื่องต้นนะครับ ใน episode ที่ 2 นะครับ มีหลายๆคนบอกว่า part ขยับไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณ YYUUJKXD นะครับ ที่มาแจ้งปัญหาใน Discord นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับนักเรียนคนนี้ เขาบอกว่า part เนี่ยมันขยับไม่ได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาคร่าวๆนะครับ จริงๆผมบอกเขาไปแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีหลายๆคนนะครับ ที่เป็นว่า part ขยับไม่ได้พี่ทำไงดีแย่แล้วนะครับ อ่ะผมขอยกตัวอย่างอันนี้คือ part นะครับ ขยับไม่ได้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหากันคร่าวๆนะครับ มันจะมีอยู่ 3 วิธีนะครับสำหรับในเรื่องของการไม่สามารถขยับ part ได้นะครับ ปัญหาแรกนะครับ มาคลิกที่ไฟล์แล้วก็กด setting นะครับ ให้ทุกคน setting เป็น reset all setting นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะไปตั้งค่าอะไรสักอย่างนะครับ มันเพี้ยนนะครับ การทำงานของมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้ มาดูกันแบบที่2นะครับ กดเลือก part ไม่ได้พี่ครับ ไอ้ part อันเนี้ยมันแข็งเฉยเลย กดเลือกไม่ได้ทำไงนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงด้านข้าง ในส่วนของ Explorer นะครับ part ทีนี้เลือกได้ละเอาเมื่อกี้ทำไมผมกดไม่ได้ครับ มันเกิดจากการที่ท่านผู้ชมนะครับ ไปกดล็อกนะครับ ไปเช็คในโบท้ายนะครับ locked ให้ท่านผู้ชมติ๊กออกนะครับ นี่ท่านผู้ชมจะจับได้แล้วนะครับ ในส่วนของปัญหาสุดท้ายนะครับ ที่ท่านผู้ชมหลายคนเจอเยอะสุดนั่นก็คือไม่สามารถเคลื่อนที่ part ได้นะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาที่โมเดลนะครับ แล้วก็มาเช็คตรง move นะครับท่านผู้ชมอาจจะตั้งไว้มากเกินนะครับ การเคลื่อนที่นะครับระดับ1,000 stud อย่างนี้มันอาจจะมากเกินนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะตั้งเป็น1 stud กันใช่ไหมเท่าที่ผมเห็นเขาตั้งกันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้วิธีเสริมนะครับ แนะนำให้ท่านผู้ชมติ๊ก move ออกนะครับ มันจะเคลื่อนที่แบบ smooth มากนะครับอ่ะท่านผู้ชมดูนะ1เนี่ยมันจะเหมือนเคลื่อนที่แบบ เหมือนสไลด์กระตุกนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมติ๊ก move ออกเนี่ยมันก็คือแบบสไลด์แบบลื่นเลยนะครับ หรือ ติ๊ก move อยู่นะครับ แต่ตั้งเป็น 0.01 นะครับ ลองเลื่อนดูsmooth smooth มากนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาคร่าวๆสำหรับ 3 วิธีการแก้ปัญหาไม่สามารถเคลื่อนย้าย part ได้นะครับ มีแค่นี้แหละครับ <laughs> ไว้เจอกันนะครับผม